สำบายดีอยู่ดีมีแฮงยามเที่ยงครับ ชวนพี่น้องกินข้าวครับ ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับ ไปยามแม่นางมามื้อวานนี่นะครับ อีแม่ให้ปลาข่อมา นี่คือปลาช่อนนานะครับ แต่ว่าเขาสิเบ็ดได้นำห้วยนำฮ่องครับ กิโลกว่า ผมว่าสิป่นฮะ แต่ว่าก็คือสิป่นบ่เบิดดอกนะครับ สิแบ่งไว้ต้มหรือคั่วใส่หน่อไม้ส้มครับ ผมสิป่นครึ่งหนึ่ง ป่นครึ่งหนึ่งคือสิบ่คลำเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่ครับ อยู่ผู้เดียวก็เลยสิป่นครึ่งหนึ่งนะฮะ นี่คือปลาช่อนนะฮะ คันตัวใหญ่หลายมันก็เนื้อมันเป็นเส้น กระดูกมันหลายครับผม เดี๋ยวไปดังไฟก่อนนะครับ หลังจากที่ดังไฟแล้วนะครับ เฮาก็มาเตรียมน้ำต้ม ต้มปลาใส่น้ำปลาแดกนะฮะ พ่อหมานจะใส่ปลาแดกแกงจากตลาดนะครับผม ใส่ปลาแดกแกงจากตลาดก่อนครับ มันมีปลาแดกปลาหลอดอยู่ ปลาแดกปลาหลอดกับแม่เข็มฝากมาอยู่ อันนี้จะเป็นใส่ตำบักหุ่งนะฮะ ใส่ตำบักหุ่ง ปลาแดกตอน อันนี้สำหรับปลาแดกใส่แกง ใส่แกง ใส่แกง อยู่ตลาดครับ ถุงละ 20 บาท เพื่อให้มันหอมซื่อดอก หอมน้ำปลาแดกครับ บ่ต้องใส่หลายปานใด เพื่อให้มันออกกลิ่นน้ำปลาแดกนะครับ ส่วนปลา พ่อหมานสิเฮ็ดบ่เบิดดอกนะครับ เดี๋ยวสิเลือกป่น พ่อหมานจะต้ม พ่อหมานจะป่นส่วนใดดี เอาส่วนนี้ลงบ่ หรือว่าเอาส่วนนี้ เอาหน่อยๆเข้มๆ เอาหน่อยๆเข้มๆนะฮะ เอาส่วนนี้เนาะ ไปป่นเนาะ แม่นางเลาคั่วไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ แล้วก็เราจะทำการเอาไปใส่ไฟครับ บัดนี้ครับ กำลังได้การเลยครับพี่น้องครับ อีกจักหน่อยหนึ่งให้ปลาเปื่อยก่อนนะครับ แล้วก็เฮาสิปรุง แล้วก็ท้าวต่อนปลามาพักให้เย็นนะครับ แล้วก็สิทำการป่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้พ่อหมานจะไปเตรียมหอมเตรียมกระเทียมมาคั่ว เตรียมบักพริกมาคั่ว เพื่อตำใส่ป่นนะฮะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับป่นปลานะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเตรียมกระเทียม แล้วก็ไปเตรียมหอมนำกันครับ โอ้ย ควันพี่น้องเอ้ย เพื่อเพิ่มความหอมให้กับป่นน่ะนะครับ ใส่กระเทียมลงไป กระเทียม แล้วก็จะมีหอม สำหรับหอมนี่ใส่หอมแดงบ้านเฮานี่แหละครับ หอมนา หอมนา มันจะมีหอมแดงศรีสะเกษนะครับ หอมแดงศรีสะเกษแล้วก็หอมนาครับ แล้วแต่เฮามีนะครับผม หอมนามันจะประมาณนี้นะครับ ปลาหลอด ลุงพงครับ แล้วก็แม่เข็ม แม่เข็มพ่อศักดิ์เพิ่นให้มานะครับ ส่วนหอมศรีเกษนี่จะเป็นแม่บุญแม่แดงนะครับ เป็นเอื้อยจันฉาย เป็นเอื้อยบัวผันจากศรีเกษเพิ่นให้มานะฮะ ได้เบิดครับ หอมแดงศรีเกษก็ใส่ได้นะครับผม หรือว่าจะเป็นในส่วนของหอมนาหอมสวน บ้านเฮาก็ใส่ได้ครับ ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับ สำหรับหอม แต่ว่าจะต่างกันที่รสชาติแล้วก็กลิ่นนะครับ จะต่างกันที่กลิ่นแล้วก็รสชาตินะครับ กลิ่นหอมบ้านเฮาอาจจะบ่แฮงส่ำศรีเกษนะครับ แล้วก็รสชาติอาจบ่จัดจ้านนะครับ มันก็ใส่ได้ หรือว่าใส่ป่นใส่แจ่วได้นะครับผม ผมใส่หอมกับกระเทียมคือหลายแท้ <laughs> พออยู่ดอกเนาะ พออยู่ พออยู่ เดี๋ยวรอให้ปลาสุกเข้าปรุงลงแล้วก็จั่งจะ เอิ้นว่าจั่งสิคั่วหอมคั่วบักพริกนะครับ ผมใส่บักพริกสด ใส่บักพริกแห้งเด้อครับ ตำ ใส่พริกแห้งในการตำนะครับ มื้อนี้นะครับผม พริกแห้งจั่งหอม บักพริกแห้งมันจั่งหอมนะครับ หลังจากที่ต้มปลาเปื่อยแล้วนะครับ พ่อหมานก็สิท้าวปลาขึ้นมาพักเพื่อให้มันเย็นนะครับ จะได้บ่ฮ้อนเวลาเฮาเล็มเอาเนื้อนะครับ เวลาเราเล็มเอาเนื้อนะครับ เพื่อจะทำป่นนะครับ ปลาข่อตัวละโลครับ ประมาณนี้แหละ แล้วแต่สูตร บางคนก็เสียบไม้ปิ้งเอาครับ แต่ว่าสิ่งที่จะสะดวกที่สุดก็คือการ <laughs> คั่วเอาครับ มันจั่งไว แล้วก็บ่ต้องเสียบนำนะฮะ สำหรับพริกนี่พ่อหมานเลือกคั่วเอานะครับ มันจั่งหอม คั่วเอาครับ มันจั่งหอมครับ แต่ว่าผู้ใดจะเอาบักพริกดิบเสียบไม้แล้วก็ไปคั่ว ไปปิ้งก็ได้คือกันนะครับ แต่ว่าพ่อหมานใส่บักพริกแห้งนะฮะ ได้ทุกพริกครับ แต่ว่าบ่ปิ้งก็คั่วนะครับ มันจั่งหอมครับ จั่งหอม เราจะเพิ่มรสชาติความเผ็ด อันนี้พ่อหมานมีบักพริกแห้ง ก็เลยใส่บักพริกแห้งนะฮะ เอื้อยบัวผัน เอื้อยจันฉายครับ ทีมแม่บุญแม่แดงจากยางชุมน้อยศรีเกษนะครับ ปีนี้ <laughs> ก็สิได้เอาย้อนเอื้อยย้อนแม่อีกนะครับ ปีนี้สำหรับบักพริกนะครับ คั่วเอา คั่วเอา มันจั่งหอม <coughs> ก็ประมาณนี้แหละ อย่าให้ไหม้แฮงครับ อย่าให้ไหม้แฮง ประมาณนี้นะครับ เป็นเสร็จพิธีนะครับ เรียบร้อย หลังจากที่นึ่งต้มปลาป่นแล้วนะครับ คั่วบักพริกคั่วหอมแล้วนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือข้าวนะครับ ต้องมีข้าวกินนำ พ่อหมานก็สินึ่งข้าวไว้ครับ แล้วก็สิไปป่นปลา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็สิพอดีข้าวสุกนะครับ หลังจากที่นึ่งข้าวไว้แล้วนะครับ ก็มาทำการป่น พ่อหมานจะใส่พริกหลายเติบครับ พริกแห้ง เราต้องตำพริกแห้งคั่วก่อนนะครับ เราต้องตำพริกก่อนนะครับผม ใส่พริก <laughs> หลายพอสมควร เป็นทั้งแจ่ว เป็นทั้งป่นละ ทีนี้เราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะครับ ก็ตำกระเทียมก่อน หอม มันจะหอมครับ แล้วแต่สะดวกครับ บางคนก็ใช้ปิ้งนะครับ บางคนก็ใช้คั่วเอา คือผมเฮ็ดนี่แหละนะครับ แล้วแต่ มาทีนี้ก็มาเป็นหอม เป็นหอมนะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผม ลูบลูบลูบ มวลมันไหม้ออกครับ นี่ ลูบลูบลูบ มวลไหม้ออก เด็ดหัวมันออกก็ใส่ได้นะครับ <laughs> หอมเราเยอะมาก ใส่หลายๆโลด ใส่หลายแซ่บหลาย บ่เบิดดอกครับก็สิเอาไปคั่วกินนำ กินบ่เบิดก็เอาไปคั่วกิน กบก็ฮ้องเพราะกบ ฝนบ่ทันตกครับ เอาละเห็นบ่ หอมหอมหอม มาถึงกระบวนการเลือกปลา เอาแต่เนื้อมันครับเอาแต่เนื้อ เอาแต่เนื้อใส่ ตอนเป็นปลาข่อตัวใหญ่มันอาจจะมีก้างแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ ข่อใหญ่ อันนี้ก็ต้องเอาออกนะครับจะมีก้าง ระมัดระวังแหน่ถ้าผู้ใหญ่กินไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าคันเด็กน้อยกินก็ เลือกเอาครับเลือกเอา มันน้อยๆเด้ เนื้อมันจะเป็นเส้นเป็นเส้นแหละนะครับจะเป็นปลาข่อใหญ่ครับ เส้นเป็นเส้น เนื้อล้วนๆ เสร็จแล้วก็ตำนะครับ ตำให้เนื้อปลาละเอียดนี่แหละ ที่เห็นเหลืองๆนี่คือเครื่องหอมกระเทียมแล้วก็พริกแห้งที่คั่วนะครับ บัดนี้ก็จะทำการปรุงครับ โดยการเทน้ำปลาร้าที่เราต้มใส่ปลา ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆยั่วนะครับ ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยยั่ว โอ้ ได้ครึ่งครกพุ้นตัวนี้ ปลาท่อนเดียว ปลาท่อนเดียวได้ครึ่งครกเลยนะครับ ว่าหน้าที่ของสากน่าจะหมดแล้วนะครับ ซิมเบิ่ง ที่ยังขาดนัวอยู่ก็ใส่น้ำปลา ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง <laughs> ซิมเบิ่ง ได้การละ แต่ย้อนมันรสชาติมันบ่ลงตัว <coughs> แต่มันขาดผงตัวนี้ ก็ย้อนมันเป็นเจล ได้การได้การได้การ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยครับ ข้าวก็ใส่แล้วครับป่นก็แล้วแล้ว กินข้าวนำกันบัดนี้ครับ มากินข้าวนำกันบัดนี้นะครับที่จะได้กินกับหัวหยองเบิดนะครับป่นปลาข่อใหญ่ ผักก็จะมีผักหลังบ้านครับผักขาแม่แอน ผักขาหลังบ้านแม่แอนกับผักกฐินนะฮะ <laughs> กินด่วนๆกินด่วนๆกินด่วนๆครับ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อมามามา ป่นปลาข่อบ้านเฮานี่แหละนะครับ มันสิออกหอมๆเพราะว่าผมคั่วหอมใส่คั่วกระเทียมตำใส่ครับ แต่ว่าสมัยพ่อแม่บ่มีดอกแนวนี้ครับบ่ได้ตำสังใส่ครับ <laughs> ป่นแต่ปลาอย่างเดียว สมัยแต่พ่อบ่มีหอมแต่พ่อแต่แม่บ่มีหอมตำใส่หรอกครับ <coughs> เข้ากันอยู่ผักขา หอมจัง ข้าวก็ฮ้อนๆ ป่นก็ฮ้อนๆ ผมสิป่นมันสิออกลักษณะแจ่วครับ ออกลักษณะแจ่วนำ เพราะว่าผมใส่พริกแห้ง พริกคั่วค่อนข้างหลายนะครับ น้ำมันสีเหลืองๆ แซ่บครับ ปลามันๆ หอมบักพริกคั่ว แล้วก็หอมกระเทียม หอมหัวหอมที่คั่วตำใส่นะครับ <coughs> แต่ว่าความรู้สึกผมนี่ ผมว่ายังอ่อนชูรสอยู่นะครับ <laughs> ยังอ่อนชูรสอยู่นะ แต่ว่าก็แซ่บอีกแบบหนึ่งนะฮะ อยากให้กินนำกันครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไป <coughs> ใน YouTube ช่องครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานด้วยครับเด้อ นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กดไลค์นะครับ อีกเดือนกว่าๆ พุ้นล่ะ แม่แอนจั่งสิมาเข้าครัวครับ แม่แอน น้องหมูหวาน พี่ทิกเกอร์ ไปซอยยายแดง ขายของอยู่สารคาม ขายกับข้าวครับ ขายกับข้าวอยู่สารคาม เปิดเทอมหมูหวานจั่งสิมาเข้าโรงเรียนนะครับ ช่วงนี้ครับ พ่อหมานก็เข้าครัวเองนะครับผม แซ่บเจ้าของนี่แหละ แต่ว่าผู้อื่นจักสิแซ่บนำบ่แซ่บนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะฮะ